สวัสดีค่ะ พี่น้องคะทักทายกันเว้าข่าวคราวเกี่ยวกับหมอร้องหมอลำศิลปินต่างๆ คลิปนี้เกี่ยวกับอีหลาอุ๋งอิ๋งนะคะ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงค่ะพี่น้องมื้อนี้ได้ส่งมอบเสื้อให้กับพี่ๆทหารหาญชายแดนนะคะ ซึ่งเพิ่นมารับฮอดบ้านเลยทีเดียวเนาะนี่เห็นรูปนี่ค่ะพี่น้องคะส่งเสื้อส่งใจไปชายแดนนะคะ อุ๋งอิ๋งส่งเสื้อส่งใจไปชายแดนกันเลยว่าเนาะส่งมอบให้พี่อ่าให้พี่ๆทหารหาญซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีคือกันนะคะพี่น้องที่อ่าอุ๋งอิ๋งได้ให้เสื้อไปแล้วเพิ่นเฮ็ดคลิปน่ะนะพี่น้องเฮ็ดเฮ็ดคลิปขอบคุณมาพี่ๆทหารหาญเนาะเฮ็ดคลิปขอบคุณอีหลาอุ๋งอิ๋งมานะคะกะใส่เสื้อไปก่อนเออใส่เสื้อไปก่อนเดี๋ยวจะมีงานให้ได้พ้อกันได้ม่วนซื่นกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงแต่ว่าตอนนี้แปลกใจพี่น้องอันเครื่องบินเนี่ยเสียงเครื่องบินบินแบบนี้เนี่ยประมาณสักสิบเทื่อได้แล้วบ่ฮู้ว่ามีหยังเกิดขึ้นบ่บ้านอยู่ใกล้สนามบินนะคะพี่น้องคือสนามบินใหญ่นำสนามบินอ่าสนามบินทั่วๆไปแล้วก็ใกล้กองบินยี่สิบเอ็ดนะคะพี่น้องมื้อนี้คือแปลกใจเถอะเนาะว่าประมาณสักสิบเทื่อได้แล้วมีเสียงเครื่องบินบินอยู่แบบนี้นะคะพี่น้องมีหยังอยู่บ่น้อค่ะทางชายแดนนะคะพอดีกำลังเว้าเกี่ยวกับทหารหาญพอดีเนาะมื้อวานค่ะขอส่งใจอ่าคือส่งใจถึงทหารหาญนำนะคะมื้อวานนี้ที่ว่าเหยียบเหยียบทุ่นระเบิดนะคะกะมีสูญเสียสูญเสียขาเนาะค่ะเนาะกะขอแสดงความเสียใจนำแล้วก็ส่งความห่วงใยไปถึงทหารไทยชายแดนสุขุสุคนนำเด้อค่ะส่งกำลังใจให้กันแล้วกันนี่ล่ะเห็นข่าวพอดีเห็นข่าวอีหลาอุ๋งอิ๋งส่งมอบเสื้อให้พี่ๆทหารหาญนะคะกันเลยว่าส่งเสื้อส่งใจไปชายแดนแล้วพ่อเอกเพิ่นว่าสิ่งของอื่นๆจังจะตามไปอีกเทื่อนึงประมาณนั้นนะคะแล้วข่าวดีที่เฮาได้ยินได้ฟังก่อนหน้านี้ก็คือมีมีข่าวงานนะคะพี่น้องข่าวงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่จะไปทำการแสดงให้ให้ให้ได้เบิ่งกันเนาะถือว่าอ่าไปให้กำลังใจกันเป็นสี่จังหวัดสี่คืนอ่าชมฟรีนะคะสี่มื้อสี่คืนเบิ่งฟรีสี่จังหวัดเนาะซึ่งก็จะมีในส่วนของคอนเสิร์ตนี่ค่ะคอนเสิร์ตหนึ่งแผ่นดินหนึ่งหัวใจเพื่อทหารไทยในเดือนเมษาแล้วก็พฤษภาคมวันจันทร์ที่ยี่สิบเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าเพิ่นว่าอยู่ที่สนามกีฬาเทศบาลตำบลตลาดนิคมปราสาทตำบลปราสาทอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์นะคะนั่นพี่น้องมาอีกแล้วเสียงเครื่องบินประมาณสักสิบกว่าเทื่อแล้วนะคะอ่ะถ้าฟังเด้อหรือว่าเพิ่นซ้อมหยังจักอย่างบ่พี่น้องคะต้อง เว้ากับพี่น้องนำเนาะเพราะว่ามันจะมีเสียงสวดสวดสวดมาเป็นบางเทื่อบ้านอยู่ใกล้กองบินยี่สิบเอ็ดค่ะพี่น้องอ่ะน่าจะมีอีหยังเพิ่นอาจจะซ้อมก็ได้เนาะบัดนี้วันที่วันเสาร์ที่ยี่สิบห้าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าสถานที่แสดงอยู่ที่อบต.ตาเมียงตำบลตาเมียงอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ค่ะวันพุธที่สิบสามพฤษภาคมแสดงอยู่ที่โรงเรียนภูมิสลอนวิทยาอยู่อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะคะแล้วก็วันจันทร์ที่สิบแปดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าทำการแสดงอยู่ที่อำเภอน้ำยืนค่ะหน้าที่ว่าการอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีนะคะซึ่งงานนี้เพิ่นว่าเป็นการจัดให้เบิงฟรีพี่น้องสี่มื้อสี่คืนสี่จังหวัดนะคะทางด้านของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นร่วมกับรุมแม็กนะคะศูนย์พัฒนากีฬากองทัพบกมวยลุมพินีชมรมพัฒนาสัมพันธ์ระดับผู้บริหารกองทัพภาคที่สองหนึ่งแผ่นดินหนึ่งหัวใจเพื่อทหารไทยนะคะพี่น้องกะเว้าสู่กันฟังเนาะถือว่าเป็นข่าวดีบัดนี้มีข่าวฝากพี่น้องนอกจากข่าวดีแล้วมีข่าวฝากนะคะโอ้ยเนาะตูรู้ไปไสนอบาตานี่เห็นอีหลาอุ๋งอิ๋งโพดขึ้นมาแบบนี้พี่น้องอีหลาอุ๋งอิ๋งโพดขึ้นมา นำหาตูรู้แล้วพี่น้องเอ๋ยบาตานี่แมวสุดที่รักหนูหายว่าสั่นแมวสุดที่รักหนูหายเพิ่นว่าอีหลาอุ๋งอิ๋งโพดขึ้นมาแบบนี้นะคะตูหลูพี่น้องตูหลูไปใส่นอบาตานี่อ๋อเดี๋ยวก็กลับมาเด้อถ้าเป็นคือแมวแมวของแม่นี่เนาะแมวของแม่นี่ถ้าตัวใดยังบ่ทันได้เฮ็ดหมัน <laughs> มาอีกแล้วเสียงเครื่องบินพี่น้องเพิ่นน่าจะซ้อมซ้อมซ้อมหยังกันจักอย่างอันถ้าตัวใดบ่ทันได้เฮ็ดหมันนี่เขาจะไปตัวผู้เขาจะไปอาจจะมีไปหายไปเลยนี่ก็อาจจะเป็นแต่ว่าส่วนหลายจะไปประมาณ สามสี่ มื้อ สามสี่ มื้อก็จะกลับมาอันตัวที่บ่ทันได้เฮ็ดหมันนะคะก็จะเป็นแบบนั้นถ้าตัวใดเฮ็ดหมันแล้วจะบ่ค่อยไปตูรูนี่เฮ็ดหมันหรือยังเนาะถ้าเฮ็ดหมันแล้วบ่หนีไปไสบ่หนีไปไสแต่ถ้าบ่ทันได้เฮ็ดหมันนี่ไปหาผู้สาวเด้อลูกเด้อไปหาผู้สาว <laughs> นี่เห็นอันเห็นพอพอการใจว่าเดี๋ยวก็กลับมาลูกว่าซั่นอ่าเดี๋ยวก็กลับมาสิให้พ่อไปหาทางใดล่ะบัดนี้พ่อโจว่าอันถ้าอยากได้โตใหม่นี่เดี๋ยวแม่ให้ได้เด้อแม่มีหลาย <laughs> มีอยู่แปดตัวพุ่นตอนนี้นะเออแมวนี่เนาะบ่จักอึดสิเอาตัวใดอันบ่ทันได้เฮ็ดหมันก็มีเฮ็ดหมันแต่ว่าตัวแม่นี่ต้องฟ้าวเฮ็ดตัวแม่นี่อ่าประมาณหกเดือนนี่ต้องฟ้าวเฮ็ดหมันเลยนะคะแต่ว่าตัวผู้นี่ถ้าบ่ได้เฮ็ดหมันนี่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะลางเทื่อเฮาเฮาชะล่าใจเนาะว่าเขายังบ่ทันเป็นบ่าวดอกจังซี่บ่ทันได้เอาไปเฮ็ดหมันซ้ำเข้าไปแล้ว เขาไปแล้วก็มีนะคะก็ถือว่าก็ตามทางเขาอืมเขาก็จะไปอยู่บ้านผู้สาวละมั่งประมาณนี้เนาะในความคิดแต่ว่าตุลูอาจจะกลับมาอยู่นะอาจจะกลับมาเพราะว่าเขาจะไปอยู่ สามสี่ มื้อเออเคยไปสูงสุดก็เป็นสิบมื้อก็มีอยู่ก็กลับมานะคะ เห็นพ่อเอกกับโพสต์คือกันนะคะพี่น้องคะเพิ่นว่าตามหาเจ้าตูหลูแมวเพศผู้หายออกจากบ้านตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาตำหนิหูข้างขวายังมีรอยแผล หางสีน้ำตาลใครอ่าใครเจอแจ้งเบาะแส สามารถเอากลับมาได้จะมีรางวัลให้ครับว่าซั่นเนาะบ่น่าสิไปไสเนาะเพราะว่าแมวออกจากบ้านไปสี่ห้ามื้อเดี๋ยวเพิ่นก็กลับมาถ้าเป็นแมวยังบ่ทันเฮ็ดหมันนะบ่แน่ใจว่าตูหลูเฮ็ดหมันยังถ้าบ่ทันเฮ็ดหมันนี่ก็จะออกไปอ่าออกไปแต่ว่ามีโอกาสไปเลยอยู่ค่ะถ้าเป็นถ้าเป็นแมวบ่ทันได้เฮ็ดหมันแต่ก็จะไปกลับอยู่แบบนั้นหลายเทื่อคือกันกว่าเขาจะหนีไปจังซี่นะคะเท่าที่เคยเห็นแมวเจ้าของแมวเจ้าของหนีไปแบบชะล่าใจคือกันคิดว่าเออเขาไป สามสี่ มื้อเขาก็กลับแล้วบัดนั้นเขาก็จะเป็นแบบนั้นอยู่จัก สามสี่ รอบแล้วหายไปเลยค่ะรอบล่าสุดนี่ก็จะหายไปเลยแต่ว่าถ้าเฮ็ดหมันไว้นี่บ่ไปไสค่ะถ้าเฮ็ดหมันไว้นี่ไปก็ไปใกล้ๆแล้วก็กลับมาคือเก่าประมาณนั้นนะคะอันนี้เลี้ยงปล่อยเนาะบ่บ่ได้เลี้ยงปิดนะนะคะถ้าเลี้ยงปิดขังกรงก็บ่มีปัญหาแต่ว่าถ้าเลี้ยงปล่อยคือกันกับแบบตุลูเนี่ยส่วนหลายก็ไปแล้วก็กลับอ้าวถ้าบ่มาจังใดมาเอานำแม่ก็ได้เด้อแม่มีแปดโต <laughs> แม่มีแปดโตว่าซั่นผู้ใดจะซอยเลี้ยงบ่คะผู้ใดจะซอยเลี้ยงส่งอาหารมาฝากอันมาฝากได้เด้อค่ะแปดโตพุ่นตอนนี้นะคะเอาขอบคุณพี่น้องที่ติดตามเป็นกำลังใจอยู่ดีมีแห้งหักแพงแบ่งปันนะคะสวัสดีค่ะ